และนี่ คือเคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดวันพฤหัสบ่เคยฮู้มาก่อน ถ้าหากคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น ได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าโชคดี มีวาสนา และหากใครก็ตาม ที่เกิดในวันพฤหัสนั้น บ่ว่าจะเป็นหมู่เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้น เพราะสิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ จะได้ล่วงหูถึงเคล็ดลับ ในการเสริมบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิ่งที่เคยคิด เคยฝันเอาไว้ก่อนหน้านี้บ่ว่าจะเป็น บ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆรับรองได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ชีวิตเคยติดติดขัดขัด เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ การันตี และรับรองได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน และถ้าหากใครก็ตามที่เกิดในวันพฤหัส ฟังคลิปนี้จบ ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น จะวิตพ้นจากความทุกข์ยาก ทั้งหลายทั้งปวง ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาทดแทน เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง คำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ หากทุกท่านก็ติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชคและเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนาย ดวงชะตาใหม่ๆ ทางช่องของพวกเราได้แล้วที่นี่ เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ในสมัยโบราณ ที่คนให้ความเคารพและนับถือ เป็นหมอดูที่แม่นที่สุดได้กล่าวไว้ว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จุดกำเนิดมาจาก นครสวรรค์ คนที่เกิดในวันนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นเลิศ ร้อยทั้งร้อย คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น มักจะประสบผลสำเร็จในชีวิต เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น มีจุดเด่นติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือ เป็นคนที่หน้าตาดีมีสีแก่ตัว มักจะมีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆเช่นเดียวกัน และเป็นคนที่มีความสามารถในการเจรจา หูจักใส่ถ้อยคำที่เฮ็ดให้คนอื่นหลงไหลได้เช่นเดียวกัน จึงเฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ฮักแพงเหมือนลูกเหมือนหลาน ลักษณะส่วนใหญ่แล้ว ของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นทางด้านความคิด และเป้าหมายของตัวเอง จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ในวัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้นเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดในการคบหา มักคบหาคนที่มีฐานะดีกว่าตนเอง หรือฉลาดและเก่งกว่าตนเอง คนที่เกิดในวันพฤหัส ในช่วงหนึ่งของชีวิตจะมีเรื่องของโชคดีเข้ามาเยือน จะมีเพศตรงกันข้าม เข้ามาให้โชคลาภ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นตอนยังน้อย ชีวิตอาจจะได้พบพ้อกับความทุกข์ยากลำบาก เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัว ก็บ่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยมาก่อน จึงเฮ็ดให้ชีวิตต้องได้ดิ้นรน และต่อสู้ เพื่อความอยู่รอดของตนเอง และครอบครัว จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้นฮู้วิชาในการต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย จึงเฮ็ดให้ชีวิตได้เปรียบ กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เป็นคนที่ดุมั่นขยันเพียร และเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้ คนที่เกิดในวันพฤหัส เมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผัน จากดวงร้าย กลายเป็นดวงดี จากที่เคยทุกข์ยากลำบากตากต่ำก็จะกลับมาร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ เป็นคนที่มีองค์อยู่ในตัว เป็นคนที่มีฮวงจุ้ย ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ชีวิตของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น ดวงชะตามีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ และประสบผลสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่อายุยังน้อย กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม รู้จักในการดำรงชีวิต และมีไหวพริบเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ แต่ก็มีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ขัดขวางชีวิต เหตุให้คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เหตุให้ชีวิตติดติดขัดขัด เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน ทั้งๆคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น มีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ ในชีวิตแต่อายุยังน้อย ดังนั้น ทางช่องมหารวย จึงได้นำเอาเคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนเกิดวันพฤหัสนั้น ร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือสี่เคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนเกิดวันพฤหัส ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นบ่เคยฮู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัส ถ้าเฮ็ดได้ทั้งสี่ข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหา ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็น และนี่ คือเคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดวันพฤหัสบ่เคยฮู้มาก่อน ถ้าหากคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น ได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าโชคดี มีวาสนา และหากใครก็ตาม ที่เกิดในวันพฤหัสนั้น บ่ว่าจะเป็นหมู่เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้น เพราะสิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ จะได้ล่วงหู้ถึงเคล็ดลับ ในการเสริมบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิ่งที่เคยคิด เคยฝันเอาไว้ก่อนหน้านี้บ่ว่าจะเป็น บ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ชีวิตเคยติดติดขัดขัดๆเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ การันตี และรับรองได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน และถ้าหากใครก็ตาม ที่เกิดในวันพฤหัส ฟังคลิปนี้จบ ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น จะวิตพ้นจากความทุกข์ยาก ทั้งหลายทั้งปวง ความ